สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูนกทุกๆคนนะคะ และกราบสวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ วันนี้คุณครูนกจะพาเด็กๆไปประดิษฐ์กระทงกันนะคะ แต่ครูนกจะทำโดยการปั้นด้วยดินน้ำมันนะคะ ก่อนอื่นครูนกขอขอบพระคุณคุณแม่น้องออโต้และน้องออโต้นะคะ ที่จะมาสาธิตการปั้นดินน้ำมันทำกระทงนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกันเลยค่ะ
วันนี้หนูจะมาทำกระทงจากดินน้ำมัน
ในมือที่ถือคืออะไรครับ
ดินน้ำมันครับ
ดินน้ำมัน
ทำดินน้ำมันมาปั้นกลมๆเพื่อให้มันเป็นฐาน กดให้มันแบนๆเพื่อให้มันเป็นฐานลอยกระทงเล็กมาปั้นกลมๆเพื่อให้มันเป็นกีบ
เมื่อปั้นได้เป็นกลมๆแล้วให้กดลงไปแบนๆเพื่อทำเป็นกีบ
ให้กด เพื่อทำเป็นกีบ
กดครับ
หลังจากนั้นนำดินน้ำมันมาติดที่ฐานกระทง
ติดค่ะติดอันนี้ที่ฐานกระทง ลงไป จะได้ลักษณะแบบนี้
จะได้ลักษณะแบบนี้
แล้วทำต่อไป จน รอบฐานกระทง พอเราทำเสร็จหนึ่งรอบก็จะได้เป็นลักษณะที่เป็นกระทงแบบนี้ ถ้าอยากทำอีกหนึ่ง ชั้นด้านในก็สามารถทำได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะน้องกระทงน้องออโต้
โชว์ โอเค
จากดินน้ำมันของน้องออโต้เสร็จแล้วครับ สวยไหมครับ
ค่ะกิจกรรมในวันนี้ก็คือครูนกจะให้เด็กๆปั้นดินน้ำมัน ทำกระทงกันนะคะครูนกจะดูซิว่า กระทงของใครสวยที่สุด คุณครูนกจะรอชมผลงานเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ถ่ายภาพพร้อมโชว์ผลงานยิ้มหวานๆส่งมาที่ไลน์กลุ่มนะคะครูนกกับคุณครูพิกุลรอชมผลงานเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ